นั่งได้อยู่ กินแป๊บเดียวเอง ไปสั่งเลย นั่งได้ค่ะ ถ้าไปสั่งแล้วนั่งได้ เดี๋ยวหนูไปส่งนะ กลับบ้าน
กินนี่
ด้วยกัน
กินนี่คนเดียว
มา
เจอแม่ค้าสวย เจอแม่ค้าสวยนี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
แม่ค้าสวยอีกแล้ว
น่ะ
แม่ค้าสวยต้องมาอยู่กับแม่ค้านะจ๊ะ
เหนื่อยอ่ะ
น่ะ ต้องมาหาเงินช่วยลูกค้า
ทุกคน นะจ๊ะ อันนี้เป็นถนนคนเดินนะคะทุกคน ที่สั่งอันนี้กินแล้ว เอาจานเดียวพอค่ะ
ค่ะ มีของเขาจานหนึ่งใช่ไหมไม่ได้มาด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเอาเลย เดี๋ยวจ่ายเงินไปเลย
ไม่ได้มาด้วยกันเนาะ
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
เอ๊ะ ไม่ได้ใส่
ค่ะ จะเป็นถนนคนเดินนะคะ นางขออนุญาตถ่าย คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลย นี่จะเป็นของกินนะคะ นี่
แม่เจอนี่เลยได้ไหม
กินมะม่วง
เจอนี่เลยได้ไหมนาง
เป็นมะม่วง จะเป็นผัก มา มา มากินด้วยกัน คนเยอะเลยอ่ะ หลายปีแล้วไม่ได้มาเที่ยวเนี่ย
5 6 7 8 9 1 2 3 ดำขนาดเนี้ย
ข้าวเหนียวเจียงใหม่ด้วยเจ้า มาเด้อ มาเด้อ
No one 60 บาท
ครับ ไม่เห็นหน้าค่ะ เห็นแต่มือ จะไม่ให้เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าเลย มาเลยที่คนเดินถนนวัวลายค่ะ มาได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคน ขอบคุณพี่เขานะคะ แม่ค้าคนสวยค่ะ จบที่เพียงแค่นี้นะคะ นี่ สวัสดีค่ะ
ถ้าของเก่าบ่ต้องให้นาง แล้วบ่ต้องไปเก็บเถอะ ให้เขา